สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ PCX จดทะเบียนปี หกสิบ นะ สวยๆเดิมนะ แต่งแค่แฮนด์อย่างเดียวกับนี่เบาะเบาะปาดทรงสวยเลยนะ เครื่องเดิมๆวิ่งดีมาก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด มาดูในเล่มเลยครับ นี่ สองพันสิบเจ็ด ปี หกสิบ ครับ ลำดับที่สองเพราะไม่ใช่ซื้อสดนะ รถเงินผ่อน เป็นรถมือเดียวเลยนะ นี่ลำดับที่หนึ่งเป็นชื่อบริษัทครับ เกียรติสุรนนท์อุบล รถได้เดิม นี่กุญแจ คีเลส เดินเข้ามาใกล้ก็บิดแล้วก็เปิดเลย นี่ ไม่อยู่ที่ สองหมื่นสี่ รถสวย รถเครื่องเดิมๆเลยนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูเลย นี่ นิ่มมากคันนี้ ได้ตัวท็อปเลยนะ รถสวยวิ่งดี ดูดอกยาง ยางหลังครับ ยางดอกเต็มนี่ขนมันยังอยู่นี่ ยังไม่ได้ล้างเลยนะ นี่ ฝุ่นยังอยู่ เขาเคลือบแค่ล้อมาให้ เป็นรถบ้านเลยนะครับ อยากให้ได้ไปใช้งานคันนี้ ราคาเงินสดอยู่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถวิ่งน้อย มีข่วนตรงนี้นี่ แต่ผมว่าน่าจะลบได้นะตรงนี้ เดี๋ยวลองขูดดูก่อน เดี๋ยวใช้เครื่องปั่นปั่นให้ นี่ มันเป็นเหมือน เดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้ครับ หายแน่นอน รับประกันเลย ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าอยู่ตรงสันนี่ไม่แน่ แต่ถ้าเข้าไปข้างในนี่ หายแน่นอน รถเครื่องดี พวกปลอกแฮนด์เดี๋ยวใส่เดิมให้นะ รถวิ่งดีมากครับ ท้ายเธอไม่หอนเลย รถวิ่งน้อยนี่ สองหมื่นสี่พันโล เจ้าของทำงานตรอไม่ค่อยได้ วิ่งไปไหนครับ วิ่งจากตรอเข้าขนส่งอย่างเดียว มือเดียว จากป้ายแดงเลยนะ หาใช้ไม่ผิดหวังคันนี้ สีขาวส้มนี่ค่อนข้างหายากครับ เอกสารครบราคารวมโอนเลยนะ สดผ่อนยังไงทักมาครับ แอดไลน์เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ครับ Facebook ซาร่าแสนจักรครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ ยังไงอยากให้มาลองขับคันนี้วิ่งดีมาก บิดติดมือสุดละ ดู แต่นิดเดียว ดู มีลูกค้าทักมาเยอะอยากได้สีขาวจัดให้เลย ปีหกศูนย์ สดผ่อนได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเช็ค ยอดจัดให้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจแวะมาดูทดลองขับก่อนได้ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ